วิธีเปลี่ยนปกเพจในมือถือง่ายๆ แค่ 9 คลิกทำแบบนี้ น้องใน TikTok มาถาม Kru Sam นะครับว่า Kru Sam ผมเปลี่ยนในมือถือทำไม่ได้ครับ หรือพี่หรือน้องหรือใครไม่รู้นะครับ แต่ Kru Sam มาตอบคำถามสำหรับคุณโดยเฉพาะนะ ตั้งใจฟังดีๆนะ เดี๋ยว Kru Sam จะพาทุกคนกดตามไปเลย แล้วใครยังเปลี่ยนไม่ได้อยู่เนี่ย ดูหลายรอบ โอเคปะมากันเลย อันดับแรกนะครับ ก็เข้าแอป Facebook เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ แตะมันลงไป หลังจากนั้นนะเข้าเพจที่คุณต้องการที่จะเปลี่ยนปกเพจอ่ะคือเพจนี้นะของ Kru Sam ใครหาเพจตัวเองไม่เจอให้มาคลิกตรงเพจ แล้วก็ไปเลือกเพจที่คุณต้องการ ส่วน Kru Sam เจอตรงนี้แล้วขอกดเลยนะครับ หลังจากนั้นที่เราคลิกคำว่าแก้ไขตรงปกเพจตรงนี้ทุกคนเห็นเปล่ากดลงไปนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีตัวเลือกว่าดูรูปภาพหน้าปก แต่เราต้องการเปลี่ยนใช่ไหมเราก็ต้องเลือกคำว่าแก้ไขพื้นที่หน้าปก พอมันเข้ามาตรงหน้านี้ทุกคนก็จะงงใช่ไหมครับว่ามันจะเปลี่ยนยังไงใช่ไหม Kru Sam คิดว่าคุณน่าจะติดตรงนี้ถูกปะวิธีการคือให้เรามาติ๊กตรงเนี้ยทุกคนให้เรามาเอามือมาแตะตรงสีฟ้าๆตรงนี้เนี่ย อันนี้มัน Facebook เลือกให้ใช่ปะแตะมันออกไป และคุณแตะเครื่องหมายบวกรูปแรกตรงนี้ ทีนี้ทุกคนมันจะมีรูปให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายเลยปกเพจเป็นตัวไหนเหมือน Kru Sam จะเลือกตัวนี้แล้วกันเลือกตัวนี้ก็แตะลงไป และกดบันทึก แค่นี้ทุกคนแล้วก็กดบันทึกอีกรอบหนึ่งข้างบนมุมขวาก็เสร็จแล้วทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมแต่ Kru Sam เข้าใจนะครับว่าคุณอาจจะติดตรงเมื่อกี้เพราะบอกตรงนะครับว่าคนติดกันเยอะแล้ว Kru Sam แรกๆที่ทำแรกๆเนี่ยก็ติดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครฟังครั้งแรกไม่ get ใครฟังครั้งสองไม่ get ฟังหลายๆรอบและกดตามที่ Kru Sam บอก Kru Sam เชื่อแล้วก็การันตีว่าคุณทำตามได้อย่างแน่นอนโอเคปะไปลองทำดูเห็นไหมทุกคนไม่ยากเลยใช่ปะทุกคนกดตามได้อย่างแน่นอนถึงมันจะมีตัวที่น่าจะงง Kru Sam รู้ใจนะครับว่าคุณน่าจะติดกันตรงนั้นเนี่ยฟังหลายๆรอบและกดตามส่วนใครนะครับที่เปลี่ยนปกเพจได้แล้วแล้วคุณรู้สึกว่าอยากจะเริ่มทำ Facebook Page เพื่อเป็นการตลาดของธุรกิจของคุณที่เป็นธุรกิจที่คุณทำหน้าร้านออฟไลน์หรือร้านที่อยู่นอกโลกอินเทอร์เน็ตแล้วมันยังคนมาเจอน้อยคุณต้องการทำให้เจ๋งมากขึ้นมันมีการตั้งค่าอะไรบ้างใน Facebook ที่เราควรจะตั้งค่าให้เพจของคุณเนี่ยมันโดดเด่นและคุณใช้งานเพจได้เต็มประสิทธิภาพก็มาเจอตัวกันได้นะใครอยากให้ Kru Sam จับมือสอนส่วนใครถ้าเกิดสนใจความรู้จริงๆเกี่ยวกับการแนวจับมือสอนบอกทีละขั้นทีละตอนในการกดแต่ละจุดเนี่ยแต่มีคลิปแล้วก็มีไลฟ์เนี่ยออกมาสอนมากมายเลยแต่ใครเป็นสายแบบว่าอยากเรียนรู้เองได้เนี่ยก็ติดตามดูคลิปไปแต่ใครเป็นสายแบบว่าเจ๊ไม่อยากเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วค่ะก็มาเจอกันโอเคไหม Kru Sam เชื่อนะครับว่าคลิปนี้จะได้ให้คำตอบกับน้องคนที่ถามหรือพี่หรือใครก็ตามที่ถาม Kru Sam มาเมื่อกี้อย่างแน่นอนวันนี้นะครับใครสนใจความรู้แนวจับมือสอนทำออนไลน์โดยเฉพาะการทำ Facebook Page คุณติดตาม Kru Sam ได้เลยและ Kru Sam จะเอาความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันทุกๆวันอย่างแน่นอนวันนี้ Kru Sam ไปก่อนนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะ